สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ มาเจอคาเฟ่ลับๆร้านหนึ่งนะครับ ที่เราก็มายืนงงๆอยู่ในดงกอไผ่เนาะมีชื่อร้านว่า Sloth Cafe Slow Bar นะครับ ภายในร้านก็จะมีกิจกรรมพายเรือคายักนะครับ ล่องตามแม่น้ำหน้าคาเฟ่นะครับ เพราะว่าคาเฟ่ของเขาก็จะอยู่ติดกับแม่น้ำเลยนะครับ ก็จะมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายนะครับ ภายในร้านก็ตกแต่งด้วยไม้ไผ่ มุมถ่ายรูปนี่บอกเลยว่าถ้าใครฝีมือการถ่ายรูปมันจะได้รูปมาได้สวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องรสชาติของกาแฟนะ กาแฟรสชาติก็ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ราคาถูกถูกนะอ่าสโลแกนของร้านเขาก็จะมีว่าเราอ่ะ ไม่ได้ช้านะ แต่พวกนายอ่ะเร็วไปก็เป็นคอนเซปต์ของตัวสล็อตเนาะเป็นโลโก้ของร้านเขานะครับ นี่บรรยากาศก็จะติดแม่น้ำประมาณนี้เลยวันนี้คือฝนมันตกนะ เราก็เลยไม่ได้ออกไปถ่ายข้างนอกนะครับ อยากให้มากัน ใครมาราชบุรีต้องลองมาที่นี่กันนะครับ